อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีอย่าปากอย่าปากหมู่เจ้าข้อยพามาแอบส่อง <laughs> แอบส่องเขาเจ้าตัดไม้เขาเจ้าไปไปพักเที่ยงเขาเจ้าไปหากินข้าวกินน้ำแล้ว ป่ายูคาข้างบ้าน อันที่ตรงนี้เป็นที่น้องสาวข้อยซื้อใหม่ อันนี้ฮอยเพิ่นมาถางป่าเพิ่นมาตัดเอาฟืน พู้นถัดไปตรงพู้น ถัดไปพู้น ป่ายูคาเขาเจ้าตัดเลยเลยตรงนี้เลยตรงนี้ไปพู้นข้ามไปพู้น เขาเจ้าตัดยูคา แอบส่อง ข้อยมาส่องน้องสาวข้อยถางป่ากับหลานสาวข้อย ข้อยคือบ่เห็นเขาเจ้า สงสัยเขาเจ้าพักละมั้ง ว่าสิมาลอยจ๊ะเอ๋บัดบ่เห็นซ้ำวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยบัวตองมาไหม เข้ามาเร็วๆ ออกไปยังนั่นเร็วๆๆๆๆมามามาชวบย่างผ่านกอไผ่มาหมู่เจ้าเห็นอิหยังบ่นั่นพี่น้อง นั่น เห็นอิหยังบ่นั่น นั่นนั่นนั่นอยู่ปลายนิ้วมือปุ่มๆข้อยนี่ หางมีมพี่น้องหางมีม หางมีมอยู่กอไผ่เรือนข้อยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้น้ำหวานน้ำผึ้งเพิ่นเนาะบัดทีนี้เนาะ โอ้ย พวมสิก่อบ่นั่นรึจั่งใดน้อ อืม เดี๋ยวสิไปบอกยายหมวยมาจัดการว่าซั้นพู้นน่ะ นั่นหางมีมเด้อนั่นหางมีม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  พู้นลูกชายก็ย่างนำเด้อเดี๋ยวนี้ หึ ย่างนำก้นต้อยต้อยอยู่ไปไสก็ไปนำเด้อเดี๋ยวนี้ มีหยังลูกคือบ่ไปนอนอยู่ซื่อเอาไม้ได้สิทางตาย่างเบิ่งทางได้แม่นั่นไม้ไผ่ หึ ไม้ไผ่สิทางตา โอ้ยเนาะ อื้ออื้อเลี้ยงแล้วก็เหลือโตนชาติ อื้ออื้ออื้อ หึ บักม่วงปีนี้ก็บ่ดกบ่ดก เป็นอยู่ง่าเดียวอ้อยต้อย แม่นหยังลูกหล่ะ หึ โอ้ย สิพอได้กินอยู่นี่ง่าเดียวนี่ล่ะพี่น้องนี่ พวมสิติดหน่วย ทางเทิงนี่แต่เก่าก็บ่มี เอ้ยแต่เก่าก็มีบัดนี้ก็บ่มี ครึ้มๆในมื้อนี้คือจั่งฝนสิตกนี่ ฝนสิตกอีหลีซะบ่น้อบัดทีนี้ ยามมื้อคืนก็หนาวหนาว เออ หือ นั่งเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะ มา สุดท้ายท้ายคลิป ก็เข้าสวนอีกคือเก่าล่ะจ้ะ ย่างวนไปเวียนมา ก็มาจอบเบิ่งหนอนว่าสิกินผักบ่ กำลังสิสุก หมากเขียเขียแล้วก็หมากเขียเขีย ไคแหน่จักหน่อยปีนี้บ่มีบักหอยทาก คันว่าซั้นละ โฮ้ย ผักบ่ได้เป็นสภาพนี้ มีฮอดเห็ดบาดนี้ เห็ดผีเบื่อ ไปบาดนี้ เลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ว่าสิไปจอบเบิ่งคนตัดไม้ บ่เห็นเขาเจ้าซ้ำ <laughs> เอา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 โอ้ย ลูกก็ได้อีหลีกะดอกกะดอกกะเดี้ย จบคลิปแล้วเด้อบัดนี้หนีหนีจากดอก ขอบคุณเบิดซุผู้ซุคน ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่จบคลิปพี่น้อง อืมก็บ่มีหยังหลายดอก พาเบิ่งบรรยากาศบ้านบ้านเบิ่งผักสวนครัว เบิ่งแมว อืม บ๊ายบาย ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า